ส่วนแรมโบ้อีสาน แรมโบ้อีสานเนี่ยเมื่อวานนี้ก็กระทุ้งลากไส้ธนาธรและพวก
ค่ะ
ด่าตลอดแต่ดอดไปฉีด
อืม
เนี่ยคำนี้เป็นคำฮิตเลยนะ
ชอบชอบ
ด่าตลอดแต่ดอดไปฉีด การเมืองน้ำเน่าผสมยาพิษกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง ปั่นกระแส3นิ้วด้อยค่าวัคซีนเจตนาสร้างความสับสนหลอกมวลชนหลงเชื่อนะฮะแต่สุดท้ายข้อมูลปรากฏว่าตัวเองไปฉีดตั้งแต่1 กรกฎาคมและฉีดแอสตราเซเนกาเวลาทุ่มเศษถ้าจริงเนี่ย
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าธนาธรรู้อยู่แล้วนี่ว่าฉีดแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาแต่ ยังอุตส่าห์ ออกมาโจมตีอีกโจมตีด้วยการทวิตข้อความเมื่อ22 กรกฎาคม 64ว่าเมื่อไหร่จะยอมรับเรื่องม้าตัวแทงม้าตัวเดียวผิดพลาด
ค่ะ
ทำให้คนไทยได้รับวัคซีนช้าน้อยและไม่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
นั่นคือการให้ร้ายวัคซีนที่รัฐจัดหามา
อืม
ว่าไม่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ยังไปสื่อสารแบบนี้กับมวลชนอีก นั่นคือการด้อยค่าวัคซีน
ค่ะ
นะนี่คือบทเรียนด่าตลอดแต่ดอดไปฉีดลวงหลอกมวลชนดิสเครดิตวัคซีนที่เรามีในขณะนั้นอย่างอำมหิตที่สุด
อืม
เสกสกลอัตถาวงศ์นะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกแล้วตัวผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกก็ปฏิเสธด้วยนะว่าไอ้ที่บอกว่าแทงม้าตัวเดียวเนี่ยนะนั่นก็คือข้อกล่าวหาของทางฝั่งคุณธนาธร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพยายามจะผูกโยงไปถึงสถาบันด้วย แต่รัฐบาลไม่เคยแทงม้าตัวเดียว นโยบายวัคซีนมีอยู่แล้วก็คือจะมีทั้งซีโนแวคจะมีทั้งแอสตราเซเนกาแอสตราเซเนกาวางไว้เป็นฐานเพราะว่าเราได้ผลิตในประเทศด้วย
ค่ะ
แต่ก็จะมีเชื้อตายซีโนแวคแล้วก็จะมี mRNA ด้วยแต่การจัดหาก็จะมาตามสภาวะที่เป็นไปได้ในขณะนั้น
อืม ก็จะทยอยเข้ามาค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย หลายประเทศเขาก็ยังไม่ได้เลยไฟเซอร์เนี่ยนะของไทยเราเนี่ยรัฐได้ก่อนเอกชน
ค่ะ ค่ะ
ที่เอกชนจะไปจองสุดท้ายก็ไม่ได้เห็นไหม
ค่ะ อืม
รัฐเนี่ยก็ไปดิวมาจนได้มาก่อน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไม่ได้มีการแทงม้าตัวเดียวอย่างที่คุณธนาธรกล่าวหามาตั้งแต่ต้นนะอันนี้ก็เป็นการตอบโต้กลับโดยผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี